ทรงฤทธิ์นำสว่าง ท่านกำนันวันวิสานินกาญจนกุล และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวอัญชิสาโสดา พร้อมคณะ
ขออนุญาตบันทึกคลิปนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ
เรียนเชิญคุณสายยนด้านบนเลยครับคุณสายยน ครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านสสปกามาศจริยพันธ์นะครับได้มาพูดคุยพบปะกับพี่น้องนะครับในข่าวข่าวบ้านเมืองนะครับที่เรา พอที่จะพูดคุยได้ในส่วนที่
ครับขอบคุณท่าน อย่างผมก็มาเป็นคนได้ใช้ อย่างน้อยก็เลือกพกามาแต่แถมผมไปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่าน ที่มาวันนี้มีแต่ความสุขครับผมแล้วที่อยู่ใน สำนักงาน นั่นแหละเขาไปเรียนมาสอบมา อย่างผมก็เหมือนกันสี่ปีครั้งนึงไม่ต้องห่วง ดีไปเรื่อยพอดีแต่ยายต้องระวังนะโทรศัพท์ ถ้าใครมาคุยกับยายช่วงนี้ยายไม่ต้องคุยกับเขาหรอก ยายต้องระวังให้ดีที่สุดเลย เพราะ ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยหรอกตรงนั้นเราต้องช่วยกันรักษาไปเรื่อยๆสิ่งที่ไม่ดี อันไหนที่มันไม่ดีเราก็จะไปเอามันมา เอาอันดีๆอย่าไป ผมก็เหมือนกันแต่เราก็ต้องพยายามทำ เพราะอย่างน้อย เราขาดไม่ได้หรอก เป็นต้องช่วยกัน แต่วันนี้เรามาวัด เราก็ได้ความสบายใจ ได้มีห้องนอนอย่างนี้ทุกท่าน
ค่อยแข่งขันต่อนะครับเพราะว่าในเรื่องของเพลงนั้นเป็นเรื่องของข้อจำกัดเลยต้องตรงเวลา ครับพร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านสสนะครับ
ขอพึ่งพา ไว้สุขเก กระทั่งผู้วิเป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ตน เร่งสร้างกุศลฝากผลบุญส่งไป กุศลทานเหมือนบุพการีตน ในสากลหาเทียบเท่าเราไม่น้อยเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่ เป็นผู้เป็นคน มีความสุขล้น มียศศักดินา ขอให้พวกข้านี้มีความสุขทุกเมื่อผู้ดำรงพระวินัย คุณพระไตรทั้งสามนี้ คุณพระไตร ทั้งสามนี้พวกข้านี้ขอบูชา นำมาได้พร้อมแล้วไปเพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ
บทกลอนพระคุณพ่อแม่ และบทกลอนลากลับบ้าน เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ กรรมการและพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนประกวดสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ
บังมือโอ้ย เอาไป